และช่วงเย็นมาเชียร์กันต่อกับรายการ Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม รอบที่แล้วผู้เข้าแข่งขันต้องสู้กันด้วยความคิดสร้างสรรค์ทั้งโจทย์ของหวานที่ให้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น และโจทย์การทำข้าวผัดไข่เมนูสุด basic ที่ต้องยกระดับให้เป็นจานสำหรับ Top Chef ทุกคนใส่กันสุดฝีมือค่ะ เพื่อชิงตั๋วเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ งานนี้จานที่ดีที่สุดเป็นของเชฟบิ๊ก ส่วนเชฟจารึกเป็นฝ่ายต้องเก็บมีดและกลับบ้านไปค่ะ
เชฟบิ๊กค่ะ
ได้แล้วเว้ย สักทีเพิ่งได้ใจที่สุดครั้งแรก
ส่วนเย็นวันอาทิตย์นี้กับรอบ semi-final หรือรอบรองชนะเลิศ มีเรื่องให้สี่ผู้เข้าแข่งขันทั้งเชฟบิ๊ก เชฟอีน็อก เชฟพลอย และเชฟเกตต้องประหลาดใจอีกแล้วค่ะ เมื่อกรรมการพาไปเลี้ยงอาหารมื้อหรูมาพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่น่าไว้ใจ มีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่อะไรอีกแน่ แต่เมื่อเข้ามาถึงรอบสำคัญทั้งเชฟพลอยและเชฟบิ๊กบอกเลยว่าพร้อมสู้เต็มที่ นาทีนี้ไม่มีใครน่ากลัวเท่ากับตัวเองอีกแล้วค่ะ
จริงๆ semi-final มันเป็นสิ่งที่บิ๊กพูดกับพลอยตลอดว่าแบบพี่พลอยอีกนิดนึงอ่ะเราจะได้เขียนแล้วนะว่าเราเป็น semi-final นี่คือแบบ มันเหมือนเป็นแบบแรงแบบแรงฮึดสู้อ่ะสี่คนจริงๆอย่างที่บอกน่ากลัวทุกคน แต่ว่าถ้าให้กลัวที่สุดกลัวตัวเอง กลัวตัวเองพลาดนี่แหละ เพราะว่าพลอยเชื่อว่าทุกคนมาตรฐานมันแบบมันดีอยู่แล้ว
รอบลึกเนี่ยทุกคนทำอาหารเก่งอร่อยหมด แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะบริหารเวลาทุกอย่างการพลาดเนี่ยคือสุดยอดมากพลาดไม่ได้นิดเดียวกรรมการเขาจับได้ก็คือตกรอบเลย เหมือนเราทำมาดีแทบตายถ้าเราตกสะดุดล้มนิดนึงจบ
ไม่มีคะแนนเก็บใด
ใช่ครับ
ๆ
ใช่พลาดไม่ได้เลยฝากด้วยนะครับผมผมเชฟบิ๊กกับเชฟพลอยนะครับ Top Chef Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เย้
เย็นวันอาทิตย์นี้มาลุ้นไปพร้อมกันว่าใครจะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเจอกันเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
วันนี้ก็หมดเวลาของแทนแล้วก็รายการเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับ วันนี้แทนขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ